はい、いらっしゃいませ。เรามาทำอาหารญี่ปุ่น ให้ดูกัน เสื้อมา ข้าวมา สาหร่ายมา ว้าว ไปดูกัน เฮ้ย คำแรก
คำแรกมาแล้ว กุ้งของโปรดนะคะ นี่ วาซาบิ ใส่นิดเดียวพอนะคะ ก็ คำโตๆ นิดนึง อืม
เฮ้ย คำที่สองครับ
คำที่สองนะคะ
เนื้อปูซูไว
อืม
มาจากประเทศญี่ปุ่น
อืมช่วย แต่เราไม่ช่วย
ตัวนี้ เราจะคลุกซอส มายองเนสที่มาจาก แดนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
รสชาติของมันก็จะละมุนกลม กลมกล่อม
คำที่สองนะ นี่ อืม
อยากให้ลองเคี้ยวนานๆนะครับ
อืม
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
งั้นเราไปต่อกันคำ
วาซาบิ
ที่สามเลยนะครับ สาหร่ายของเรามาจาก แถบทะเลใต้ฝั่งแปซิฟิกนะครับ
คำสุดโตกันเลย อืม
โอเคไหมครับ
ค่ะค่ะ
ว้าว ต่อไปเราก็ไปต่อคำที่สี่เลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไข่หวานของเรา มาจากไข่ตัวผู้ ที่มีอายุอยู่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่กำลังจะฟักไข่
อันนี้ขอไม่จิ้มนะคะ ขำตรงเชฟพูดนี่แหละ
ไข่ตัวผู้
ไข่ตัวผู้กินไม่ลงเลย
ขอ ขอโทษครับ
โอเคนะคะ
รสชาติโอเคไหมครับ ต่อไปเลยมัน เป็นคำที่ห้ากันเลยนะครับ นี่จะเป็น ซูชิ ไข่ ปลาชัตริงนะครับ
ฮะ
ที่อยู่ในทะเลน้ำลึกอยู่ฝั่งแปซิฟิกเหมือนกัน
อีกครั้ง again
เชฟเตรียมมาเท่านี้ครับ
โอเคค่ะ อันนี้ขอไม่จิ้มนะคะคำหลังๆเริ่มแบบวาซาบิแรงมากขอจัดสดๆเลยนะคะ
ถ้าลูกค้าจะได้สัมผัสถึงไข่ของปลานะครับ ที่มันดิ้นอยู่ในปากของลูกค้า เหมือนว่าปลาทุก ตัวที่อยู่ในน้ำว่ายอยู่ในปากลูกค้าแบบ มันจะกรุบกรุบกรอบกรอบเลยครับ ลูกค้ารู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
<laughs>
โอเคครับ ลูกค้ายิ้มเชฟก็ดีใจ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อคำที่หกกันเลยนะครับ
โอเคค่ะ
ที่หกนะครับ อันนี้จะเป็นซูชิหยินหยางนะครับ ที่ นำสอง ขั้วโลกมาเจอกัน
อ๋อเคยได้ยินเหมือนหนังหยินหยาง
ใช่ ที่มาจากไอ
ศึกมหาเทพ
ใช่ครับผม ไอกระบี่ไร้เทียมทานครับ
ใช่เหรอ โอเคคำนี้นะคะ
ลองดูนะครับ สาหร่ายนี่จะว่ายอยู่ในปากเลยนะครับ ลูกค้าจะสัมผัสได้ถึงสาหร่าย ที่มันมี มันมีชีวิตอยู่ ลูกค้าโอเคไหมครับ โอเคครับ ลูกค้ามีความสุขผมก็ happy ครับ ต่อไปเป็นคำที่เจ็ดนะครับลูกค้า
ค่ะ
อันนี้จะเป็นซูชิบอลนะครับ ที่เรา ราดมายองเนส ที่ ผ่านกรรมวิธีในการหมักหรือปรุง ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนครับ รสชาติมันจะละมุนหอมเหมือน ไอ้กลิ่นวานิลาเลยครับลูกค้า ลูกค้าลองชิมดูครับ
เฮ้ยหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ
มันเหมือน
อืมดี
เวลาเรากินเข้าปากมันจะระเบิดเลยนะครับผม
น่ารักมากเลยอ่ะ ต้องใส่ วาซาบิไหมคะ
อ๋อเชฟป้ายวาซาบิอยู่ข้างใน
อ๋อ
ซูชิบอลแล้วครับ
โอเค
ลูกค้าลองชิมได้เลยครับ
เรามา โอ้ อืม อืมชอบชอบ
โอเคครับลูกค้าชอบเชฟ
เยี่ยม
happy ครับ ต่อไปเป็นคำที่แปดแล้วนะครับ สวัสดีครับลูกค้าตอนนี้เป็นช่วง น้ำออเดิร์ฟเรียก น้ำย่อยลูกค้าก่อนนะครับในการล้างปาก เราจะทำการเทไวน์ขาวนะครับ ไวน์ขาวแก้วนี้ มีระยะเวลาในการหมักตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วละ ก็ อันนี้จะเป็นลูกท้อจากประเทศจีนนะครับ เราจะทำการ ใส่ไปแล้วมันจะมีรสชาติที่ ทำให้คู่กับไวน์ทานคู่กับไวน์ขาวได้อร่อยมากเลย เชิญครับลูกค้า
อืมชื่นใจค่ะ
ถ้าลูกค้าชอบเชฟก็ happy ครับ รสชาติเหมือนสไปซ์ <laughs> เหมือนสไปซ์ครับ
แม่ต้องกินแบบนี้ แค่ไปสบายเมืองไทยนะคะ
มันผ่านกรรมวิธีในการหมักครับผม มันก็จะมีทั้งโซดาแล้วก็ น้ำตาล ทำให้รสชาติออกหวานเหมือนสไปซ์ ลูกค้าชอบเชฟก็ happy ครับ
ชอบค่ะ
ต่อไปเป็นคำที่เก้านะครับลูกค้า
หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
คำนี้ จะคล้ายๆชีสบอลซูชิเหมือนกันเมื่อกี้นะครับ แต่เราจะใส่ชีส ฟิลาเดลเฟียเข้าไปข้างใน
ไม่ยาก
แล้วมันจะ พร้อมด้วยกับเนื้อปูอลาสก้า
阿拉斯ก้า
ที่เรานำมาอัดแท่ง
อัดแท่ง
ลูกค้าลองทานได้เลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย ลองทานได้เลยค่ะ อ๋อ
ผ่านไหมครับลูกค้าคำนี้
ค่ะค่ะ
ต่อไปเป็นคำที่สิบนะครับ เราจะมาในตระกูลโลกันแล้ว อันนี้ อย่างที่บอกว่าสาหร่ายมาจากทะเลน้ำลึกนะครับ บวกกับ เนื้อปูซูไวที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ใช่ครับ ลูกค้าจะเห็นได้ว่า เนื้อปูยังดิ้นอยู่เลยครับ ลูกค้า
จริงด้วยค่ะ มันวิ่งอยู่เลยเนี่ยทุกคน
ลูกค้าก็ตลกกับเชฟนะครับผม ลูกค้าต้องเอาเข้าปากก่อนนะครับ
อ๋อ มันจะดิ้นตอนอยู่ในปาก่
ใช
โอเค คำใหญ่
นั่นแหละครับลูกค้ามันได้อรรถรสในการ รับประทาน
อืม
อืมฟินไหมครับลูกค้า
ค่ะ
ครับเดี๋ยวต่อไปเป็นคำที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
เย้
นะครับลูกค้า
อืม
ตัวไส้นี่ก็จะเหมือนกับตัวที่แล้วนะครับแต่ เราจะเพิ่ม texture คือเป็นเกี่ยวกับซอสซอสตัวนี้เราใช้เวลาเคี่ยวประมาณสองสัปดาห์ เนื้อซอสนี่จะละมุนคล้ายๆ หมอนนะครับที่เรานอนมันจะนุ่มละมุนหลับลึกเลยครับลูกค้าลองรับประทานดูครับ
ขอถามหน่อย แค่สองอะไรนะคะ สองเดือน
สองสัปดาห์ครับผม
<laughs> สองสัปดาห์นี่ระหว่างนั้นเชฟทำอะไรอยู่คะสองสัปดาห์เคี่ยวซอสอย่างเดียวเลยเหรอ
ถ้าสอง อ๋อ ไม่ครับพักงานครับ เชฟเชฟโดนพักงาน
สอง
สองเดือนที่ผ่านมา เชฟไม่มีลูกค้า
เชฟฮานะคะ เริ่มคือ
ลูกค้าชอบเชฟก็ดีใจครับ โอเคไหมครับ
ต่อค่ะ
ต่อไปเป็นคำที่สิบสองนะครับคุณลูกค้า
โอเค
ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าไส้ก็เหมือนกับสองตัวที่ผ่านมาแต่มันจะแตกต่างกันที่ตัว ไข่ที่โรยบนโลนะครับ
ค่ะ
ไข่ตัวนี้จะเป็นมาจากไข่ปลานะครับไข่ปลาแชปปิ้น ลูกค้าลูกค้าลองออกเสียงคำว่าแชปปิ้น
แชปปิ้น
ไม่ลิ้นลูกค้าต้องออกด้วยเพราะมันปิ้น นั่นแหละครับลูกค้า
ไข่ปลาแชปปิ้น
ใช่ครับการเอาลิ้นออกมาเนี่ยเป็นการเอาลิ้นผ่านบรรชั้นบรรยากาศ
อ๋อ
อืมแล้วมันจะทำให้ลิ้นเรา รับรสชาติได้ดีขึ้นไม่เชื่อลูกค้าลองทานครับ ทานได้เลยครับลูกค้า
<laughs> กำลังกำลังรับรสอยู่ค่ะ
ผมจะเปลี่ยนจาก ซูชิเป็น ตับไก่แล้วนะครับถ้าลูกค้าแลบลิ้นนานขนาดนี้ ลูกค้า happy ไหมครับ
<laughs>
โอเคครับต่อไปเป็นคำสุดท้ายของคอร์สนี้แล้วนะครับ อันนี้
อืม
จะเป็นสาหร่ายที่มาจากทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีนะครับ
นี่เหรอคะสาหร่าย
ใช่ครับ
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้เป็นเนื้อปูครับที่ถูกเลี้ยงมาตั้งแต่ประมาณ สองถึงสาม เดือน
แล้วก่อนหน้านั้นมันอยู่ไหนคะ
ตอน ก่อนหน้านั้น โดน เชฟไปไม่ทันครับ
โอเค โอเคค่ะ
เชิญลูกค้าทานครับผม เชฟไม่
ต้องทานแล้วใช่ไหม
ใช่เชฟไม่ได้เตรียมมาครับ รสชาติผ่านไหมครับ แต่ทำไมลูกค้าดูผะอืดผะอม ลูกค้า happy ใช่ไหมครับ โอเค เชฟก็ดีใจครับ รอแล้ว ผมได้ยินมาว่าวันนี้เป็นวันเกิดของลูกค้า ผมเลยทำเค้กก้อนพิเศษมาให้ เค้กนี้ เปรียบเสมือน ภูเขาฟูจินะครับ ลูกค้าชอบไหมครับ
อ๋ออ่าตอนตอนที่จองมาค่ะต้องขอโทษด้วยพอดีแจ้งผิดอะค่ะว่าเกิด <chuckles> มันคือคำว่าเกิดอยากกิน
พอดีแจ้งผิดอะ
อ๋อ
พอดีแจ้งผิดอะ เกิดอยากกิน เกิดอยากกิน
อ๋อ
ที่คุยกับเพื่อนแต่ต้องขออภัยเชฟด้วยนะคะแต่ไม่เป็นไรต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อ๋องั้น งั้น งั้นเชฟขอคืนนะครับ
อุ๊ยได้เหรอคะเชฟคะ
เดี๋ยวอย่า
ไม่ได้ครับ
ไก่ไม่ได้ครับ
ไก่ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเชฟจะเอาไปให้ลูกค้าท่านอื่นต่อครับผมเชฟเสียเวลาทำ
ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ
ยังไง
โอเคขอบคุณมากๆนะคะ
ยังไงก็ฝาก
วันนี้ก็
ติดตามเชฟด้วยนะครับ
ขอ ใช่ขอบคุณติดตามเชฟด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอแนะนำอนุญาตขอให้ดูหน้าตาของเชฟของเราหน่อยนะคะ ปิ๊งสวัสดีเชฟนะคะนี่ก็คือเชฟคนที่อยู่หลัง
อ้าว สวัสดีครับ
สายฮานะคะใช่ยังไงเราก็เป็นไงกันบ้าง อี พี นี้ชอบกันหรือเปล่าคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง
ติ๊ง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 ไว้ด้วยนะคะสนุกกันไหมเอ่ยสำหรับคอนเทนต์แบบนี้หากชอบยังไงฝากคอมเมนต์ว่าชอบหรือว่าไม่ชอบหรือว่าอยากให้ปรับปรุงอะไรสามารถคอมเมนต์บอกได้แต่ถ้าชอบแบบนี้อยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ
ใช่
เราจะได้ทำแบบนี้ให้แบบทุกคนดูอีก
ไม่อยากทำให้แบบไม่น่าเบื่อกันดีกว่าก็อยากทำห่ลายๆรูปแบบเราเราพอมีประสบการณ์ด้านไหนเราก็อยากทำให้ดูว่าเออ
ใช ใช่
ให้สนุกไปด้วยกันเพราะว่า
ใช่ค่ะ
คำว่า Omakase มันไม่จำเป็นว่าจะอาหารญี่ปุ่นหรืออะไรก็ได้อาหารอีสานปั้นข้าวเหนียว
อืม
ใส่ปลาร้าหรือใส่อะไรก็ได้เดี๋ยว
อ๋อ หรือว่าอยากให้ทำ Omakase แบบอีสานดีไหม
ใช่ Omakase ก็ใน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 ความคิดผมก็น่าจะเกี่ยวกับการทำอะไรสักอย่างนึงให้มันออกมาแล้วก็ให้เขาให้เขารู้ว่าวัตถุดิบที่เราทำมันมันคืออะไรมากกว่าว่าเออมันขั้นตอนการทำแบบไหนมาอย่างไง
อืม อืมใช่แล้วส่วนอ่าซูชิที่กินกันไปทั้งหมดวันนี้นะคะก็เป็นฝีมือของเชฟมอสจริงๆเพราะว่าเชฟมอสเคยเป็นเชฟอ่าทำซูชิมาก่อนนะคะใช่อันนี้ก็ทำทั้งทั้งหมดนะคะทำเองหมดเลยแล้วก็ถ่ายทำกันเองหมดเลย
ยังไงก็ฝากติดตามทั้งช่องแล้วก็ถ้าผมไปเปิดร้านหรืออะไรยังไงก็ลองติดตามที่ช่องได้ครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไปในช่องว่า มีร้านหรือไม่มีร้านหรือเราจะไปเปิดที่ไหน ก็อย่างที่บอกว่า กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ววันนี้แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไป
ขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชมจนจบ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ